สวัสดีค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุขคนนะคะเด้อทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าแล้วก็ FC ที่อยู่ทั่วโลกนะคะวันนี้ปูนาจะพาเพื่อนๆไปช้อปปิ้งร้านขายของเก่านะคะ สาเหตุที่ปูนาจะไปช้อปปิ้งที่ร้านขายของเก่านี่คือปูนาจะไปดูพวก เครื่องใช้ต่างๆภายในบ้าน ซึ่งปูนาจะไปซื้อมาใส่ในบ้านเช่าของปูนาคือบ้าน Airbnb นะคะ เพราะว่าตอนนี้ปูนาซื้อบ้าน ABN ซื้อบ้านอีกหลังนะคะ ซื้อเพิ่มมาอีกหลังนะคะ แล้วก็ปูนาก็จะพยายามไปซื้อของเก่าเข้ามาในบ้าน เพราะว่าแต่เขาซื้อของใหม่เนี่ย เพราะว่า เวลาทำให้คนเช่าเนี่ยเขาจะไม่ดูแลนะ เราก็ต้องหาซื้อของเก่านะคะ ราคาถูกเก่าแต่ดูดีราคาถูก เดี๋ยวจะมีอะไรนั่นปูนาบ่เคยไปจักเถื่อพี่น้องครั้งแรกที่ปูนาจะไปเด้อพี่น้อง มันเป็นร้าน thrift store thrift <laughs> ร้านขายของมือสองมือสามนะพี่เด้อเขาเรียกว่า thrift store นะพี่น้อง เดี๋ยวปูนาจะพาเพื่อนๆไปเบิ่งว่าข้างในมันมีอะไร เพราะว่าอยู่เมืองนี่ปูนาบ่เคยไปร้านขายของเก่าจักเถื่อพี่น้องในครั้งแรกที่ปูนาจะไป เดี๋ยวปูนาจะพาเพื่อนๆเดินทางกันไปนะคะ พาไปกันลูกสาวเนี่ย ลูกสาวสองคนเนี่ย มา เดินทางกัน จะมีรถมาไหมเนี่ย พี่น้องเดินทางกันนะคะ ไปช้อปปิ้งกันค่ะ อากาศดีหลายหลายพี่น้องฟลอริดาอากาศดีค่ะ ในขณะที่รัฐอื่นน่ะ snow ตกพี่น้องพายุ snow หนาว-15 -20แต่ว่าฟลอริดานี่โอ้ยฮ้อนตับแลบพี่น้องเบิ่งบักม่วงเด้อพี่น้องบ้านหลังนั้นบักม่วงกำลังออกดอกเอ้ยพี่น้องเบิ่งเด้อขนาดนี่ต้นบักม่วงเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มันกำลังออกดอก อยู่ในเมืองที่ปูนาอยู่นี่ ไปใส่มาใส่นี่นะ จะมีแต่ต้นมะม่วงกำลังออกดอกเต็ม เพราะว่าคนเอเชียแล้วก็คน Spanish อยู่เยอะ แล้วเขาชอบปลูกต้นมะม่วงต้น โอ้ยสารพัดต้นไม้แบบเอเชียเอเชียเรานะโอเค พี่น้องปูนากำลังจะออกถนนใหญ่นะคะ
Let's go.
โอเคค่ะมาถึงแล้วพี่น้องร้าน Thrift Store มาดูกันว่าเขาจะเปิดหรือไหมมื้อนี้เป็นวันอาทิตย์พี่น้องเขาจะเปิดไหม คนไม่ค่อยมี เออทำไมมันเงียบจัง มันเปิดกันหรือเปล่าไม่รู้นะ ทำไมมันปิดเงียบจังเลย เดี๋ยวไปดูนะปูนาไปดูกันว่ามันเปิดไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวปูนาจอดรถพี่หน่อย มันทำไมมันเงียบอย่างนี้วันอาทิตย์ ปกติมันเปิดกันนะไม่เลือกเสาร์อาทิตย์นะแต่วันนี้มันทำไมมันเงียบหรือว่าไม่มีคนมาช้อปปิ้ง อันนี้จะเป็นร้านอาหารของคนอินเดียนะคะ แล้วก็ ฟิตเนสนะคะแล้วก็จะมีฟิตเนสอยู่ตรงนี้นะคะมาไปดูกันค่ะพี่น้องว่าอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่าปูน่าจอดรถไกลไปหน่อยเดี๋ยว
เปิด
<laughs> ต้องขับรถไปใกล้ๆตรงหน้าทางเข้าดีกว่าขี้เกียจเผื่อได้คงได้ของขี้เกียจขนนะพี่น้องเดี๋ยว ปูน่าพาเพื่อนๆขับรถไปใกล้ๆมองร้านเขาดีกว่าพี่น้องมามา โอ้ยจะมันไม่ใหญ่กันยังวะ นี่มาถึงแล้วค่ะมาถึงแล้วตรง เขาบอกว่า enter อยู่ตรงนี้นะคะ อ้าว บ้าหรือเปล่า ตอนนี้มันถึงแล้วค่ะ Good Will นะคะ โอ้ยใหญ่มากพี่น้องใหญ่มากใหญ่มากคนเยอะมากเมื่อกี้ปูนาไปที่thrift store เขาปิดพี่น้องเขาปิดตรงหน้าบ้านปูนานะ ดูรถพี่น้องรถแน่นเอียดเลย อันปูนาก็เลยค้นหาในอัน Google ว่า Goodwill มันอยู่ตรงไหน ปูนาก็เลยมา search เจอพี่น้อง มา search เจออยู่ตรงนี้นะคะ Goodwill นะคะใหญ่มากถึงแล้วนะคะ Goodwill เห็นไหมใหญ่จริงๆเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันข้างในนะคะว่ามันมีอะไรน่าจับจ่ายใช้สอยมั่งนะคะ ช้อปปิ้งเสร็จแล้วค่ะโอ้ยคนเยอะมากคนเยอะจริงๆแต่ว่าปูนาบ่ได้ของอย่างที่ปูนา มองหาเพราะว่า Goodwill ที่นี่เขาขายของเป็นชิ้นค่ะ เขาไม่ขายเป็นชุด ปูน่าจะมาเบิงจานนะพี่น้อง จะมาเบิงพวกจานพวกแก้ว เขาไม่ขายเป็นชุดเหมือนเมืองเก่าที่ปูน่าอยู่ ปูน่าก็เลยบ่ค่อยประทับใจเท่าไหร่ก็ได้รองเท้ามาใส่เล่นในบ้าน เดี๋ยวจะพาไปช้อปปิ้งที่ Ross ต่อ ไปดูที่ Ross ที่ว่ามีอะไรมั่ง ไอ้ตรงมุมนี้จะเป็นจุดที่คนเอาของมาบริจาคค่ะ แล้วก็มันจะเป็นห้องใหญ่มากของบริจาคข้างในพวกพนักงานเขาก็แยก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 คัด มาพี่น้องปูนะ จะพาเพื่อนๆ ไปช้อปปิ้งที่ Ross ต่อนะพี่น้องนะ ดูกันสิว่าที่ Ross มันจะมีอะไร ปูนาไม่ชอบเลย มันไม่เหมือนแถวบ้านเก่าปูนาพี่น้อง แถวบ้านเก่าปูนานี่ มันมีของเยอะแล้วก็เวลาเขาขายของเนี่ยเขาจะไม่แยกชิ้น อันนี้แยกแยกแยกชิ้นละเหรียญ2เหรียญ2เหรียญ2เหรียญโอ้ย มันก็ได้กำไรหลายแหละพี่น้องมาไปต่อไปช้อปปิ้งกันต่อจ้ะพี่น้อง ไปต่อช้อปปิ้งกันต่อค่ะ มาถึงร้านโปรดของปูนาแล้วค่ะ ร้านนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ปูนามาช้อปปิ้งเพราะว่ามันอยู่ที่เมืองโอสมา มันอยู่ไกลจากบ้านที่ปูนาอยู่ พอดีบังเอิญปูนามาช้อปปิ้งที่ Goodwill ที่โอสมาก็เลยถือโอกาส ลองมาที่นี่ดูเพราะส่วนมากปูนาจะไปตรงที่ใกล้ๆบ้าน แต่ตรงนี้เป็นครั้งแรกเดี๋ยวเรามาดูกันข้างใน เพราะย่านนี้คนจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่ามันจะของมีอะไรให้เราเลือกมากมายโอ้โหคนเงียบมากเลย แบบนี้เราชอบอุ้ยรองเท้าคู่นี้สวยมาก8 44 99โอ้โห แต่เสียดายไซส์ใหญ่ไปนะคะ ไซส์8โอ้ยสวยสวยถูกใจมาดูปูนาใส่ไซส์7นะคะว่าไซส์7มันจะมีอะไรให้เราเลือกไหมอันนี้ก็สวย อันนี้ตกอยู่ที่ราคา37เหรียญ Skechers 7เหรียญครึ่งเอ้ยไม่ใช่ใจไซส์7ครึ่งนะคะไอ้เบอร์40ไม่ใช่7ครึ่งรองเท้ามีไม่เยอะเลย โอ้ยมื้อนี้ช้อปปิ้งได้ของเยอะเลยนะคะพี่น้องจ๋าของใช้ในครัวเรือนสำหรับบ้านใหม่บ้านเช่าของปูนานะคะ โอเคพี่น้อง เป็นว่าอุ้ยปูนาใช้เวลาช้อปปิ้งเกือบ3 ชั่วโมงเบิ่งแล้วเบิ่งอีกพี่น้อง โอเคค่ะพี่น้องค่ะ ปูนาพาเพื่อนๆเดินทางกลับบ้านกันค่ะ นี่ พาลูกสาวมาเลาะมื้อนี้สามีโทรตามบอก honey เธออยู่ไสว่าซั่นโอ้มาพี่น้อง ได้เวลา เดินทางกลับบ้านจ้ะ ได้เวลาทำอาหารให้สามีค่ะพี่น้องจ้ะ ตอนนี้ปูนาเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะจ้ะ มื้อนี้วันอาทิตย์ขับรถง่ายง่ายรถบ่ค่อยติดเด้อพี่น้องขับง่ายมื้อนี้ อันตอนนี้ก็ประมาณ5 โมงกว่าแล้วค่ะ โอ้ยไปช้อปปิ้งตั้งแต่ <laughs> เที่ยงพี่น้อง <laughs> ไปเบิดมื้อเลยมื้อนี้ได้โอกาสบอกสามีเดี๋ยวฉันจะไปใช้เงินหน่อยนะวันนี้ บอกสามีเดี๋ยวฉันจะไปใช้เงินเธอหน่อยก็บอกไปเลยก็บอกงี้ โอ้โห แม่ ถูกใจจ้าบเลยก็ได้โอกาสซะสิ อยู่ที่นี่คนอินเดียเยอะเยอะพี่น้อง นี่คนละเงือดพ่อบ้านพ่อใหญ่อันนี้ตัดต้นบักฮุงถิ่มพี่น้องเนี่ย บักฮุงแล้วดกดกคนละเงือดนี่นี่พ่อใหญ่นี่นี่นี่บ้านพ่อใหญ่ปิกอัพนี่ เราตัดต้นบักฮุงถิ่มโอ้ยคนละเสียดายประสันพี่น้องเมื่อกี้แดดลมลมตกพี่น้องเว้ยแน่บ่เห็นถนนเว้ย โอ้ย แดดส่องหน้าพี่น้องเมื่อกี้โอ้ยเนี่ยบ่เห็นถนนเลย หิวข้าวโอ้ย หิวข้าวหลายดิเนี่ย พาชมบรรยากาศ ตอนเย็นๆในหมู่บ้านช่วงวันอาทิตย์เย็นๆผู้คนอาจจะเงียบหน่อยนะคะ เพราะว่า มันเป็นวันอาทิตย์ตอนเย็นคนเขาก็ เตรียมตัว ทำอาหาร เพราะว่าพรุ่งนี้เขาต้องไปทำงานกัน พ่อใหญ่เนี่ยเรามาทำความสะอาด เบิ่งพี่น้องเบิ่งต้นบักฮุงต้นนี้เอ้ยต้นบักม่วงต้นนี้นะพี่น้องมึงเนี่ยไป เบิ่งดอกเนี่ยพี่น้อง ดกคักดกเนี่ย เดี๋ยวสิพาต้นเบิ่งต้นบักลิ้นจี่ ต้นบักลิ้นจี่แล้วก็ รถคันนี้ก็ขับกวนกวนฟ้าแต่ ต้นบักลิ้นจี่กับต้นลำไยพี่น้องเดี๋ยวนี่ใกล้จะถึงแล้วเนี่ย เดี๋ยวปูน่าจะให้เบิ่งเด้อพี่น้อง สองต้นนะคะ นี่นี่เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่นี่ต้นบักลิ้นจี่พี่น้อง อันนี้ต้นบักลิ้นจี่เด้อจ้ะนี่นี่นี่เห็นบ่พี่น้องนี่นี่ต้นบักลิ้นจี่เด้อค่ะ อันนี้คือต้นลำไยพี่น้องนี่นี่นี่ต้นนี้คือต้นลำไยกำลังเป็นดอกเต็ม ข่อยละออนซ้อนพี่น้อง เขาเจ้าอยู่มา30กว่าปีต้นม่วงต้นลิ้นจี่ต้นลำไยต้นอิหยังเขาเจ้าก็ขึ้นเต็ม เจ้าของเพิ่งมาอยู่ได้ปีกว่าๆอดทนเอาหน่อยอีกหน่อยต้นไม้เราก็เติบโตแม่นบ่พี่น้อง ชมบรรยากาศยามเย็นพี่น้อง ชมบรรยากาศในหมู่บ้านยามเย็นเนี่ย อากาศร้อนพี่น้องร้อนคักร้อนเนี่ย อันนี้คือหลังบ้านปูนาเด้อจ้ะ หลังบ้านปูนาจ้ะพี่น้องนั่นบ้านปูนาอยู่ตรงนั้นพี่น้อง หลังบ้านนะคะ แล้วก็จะเป็นถนนทางเข้าแล้วนะคะ นี่ทางเข้าบ้านปูนาได้พี่น้องฮอดแล้วได้พี่น้อง ฮอดแล้วฮอดแล้วโอ้ยสิเป็นลาบหมูมื้อนี้หิวข้าวอยากกินข้าวพี่น้อง จะเป็นลาบหมูแซ่บๆพี่น้อง ลาบหมูกินแซ่บๆนี่เห็นบ่พี่น้องถึงบ้านแล้วนี่ บ้านของปูนาถึงเรียบร้อยแล้ว ปื้ย คักบ่พี่น้องไปช้อปปิ้งเบิดมื้อเบิดเว็น อ้าวลืม บ่ได้ขับรถดนจอดผิดพี่น้อง <laughs> มาพี่น้องจะขนของเข้าบ้านกันจ้า มาพี่น้องผู้น่าจะพาเพื่อนๆขนของเข้าบ้านกันจ้า ขนของเข้าบ้าน